อมตะซิตี้ ระยอง เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 2 เดินหน้าแผนขยายพื้นที่นิคม เตรียมรับลงทุนเพิ่ม 635.93 ไร่ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน นายบรรพต อุดมศักดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 2 เพื่อร่างข้อเสนอในการกำหนดขอบเขตและแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ระยอง ระยะที่ 6 ควบคู่กับการประชุมผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัท SS Consultant Corporation จำกัด ร่วมกับบริษัทอมตะซิตี้ ระยอง จำกัด มีผู้แทนจากหน่วยงานราชการในพื้นที่ ประชาชนและสื่อมวลชน สนใจเข้าร่วมการประชุมกว่า 300 คน นายบรรพต อุดมศักดิ์ รองนายกอบต.บ่อวินได้กล่าวว่า นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ระยอง เป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่อยู่คู่กับจังหวัดระยอง มากกว่า 20 ปี เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเศรษฐกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง และในวันนี้การที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะมีแผนในการขยายพื้นที่เพื่อรองรับการลงทุนที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาของประเทศที่กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ให้เป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ครอบคลุม 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทราและระยอง เป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบาย Thailand 4.0 ดังนั้นในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมก่อนที่จะมีการขยายพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมของอมตะซิตี้ ระยอง เพื่อนำไปสู่กระบวนการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงร่างข้อเสนอในการกำหนดขอบเขตและแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ระยอง ในระยะต่อไป โดยกำหนดข้อมูลความเหมาะสมที่สำคัญได้แก่ ความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจ ความเหมาะสมด้านวิศวกรรม และความเหมาะสมด้านสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะข้อมูลตามข้อเท็จจริงของพื้นที่ เพื่อนำไปสู่ผลการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและสมบูรณ์ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนานิคม และสามารถสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนในภาพรวมได้ในอนาคต ทางด้านนายนำชัย นินทอง ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ผู้รับผิดชอบดูแลโครงการอมตะซิตี้ ระยอง ระยะที่ 6 ได้กล่าวว่า ด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมของกลุ่มอมตะ จนสามารถก้าวขึ้นเป็นนิคมอุตสาหกรรมชั้นนำของภูมิภาคอาเซียน โดยปัจจุบันมีนิคมอุตสาหกรรมที่เปิดดำเนินการในประเทศรวม 2 แห่งได้แก่ อมตะซิตี้ชลบุรี และอมตะซิตี้ ระยอง โดยอมตะซิตี้ ระยองเป็นนิคมที่เป็นเป้าหมายของการพัฒนาและส่งเสริมการลงทุนภาคอุตสาหกรรมของรัฐบาล ดังนั้น บริษัทอมตะซิตี้ ระยอง จำกัด จึงได้วางแผนขยายพื้นที่โครงการเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 635.93 ไร่ ซึ่งจะส่งผลให้มีพื้นที่ที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็น 17,118.79 ไร่ เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและเพียบพร้อมด้วยระบบสาธารณูปโภครองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ภายใต้การร่วมดำเนินงานกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สำหรับแผนการขยายพื้นที่โครงการอมตะได้มีการจัดสรรการใช้ประโยชน์ที่ดินภายในพื้นที่โครงการแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ 1. พื้นที่อุตสาหกรรม 2. พื้นที่พาณิชยกรรม และที่พักอาศัย 3. พื้นที่ระบบสาธารณูปโภค และ 4. พื้นที่สีเขียวและแนวกันชน ทั้งนี้สัดส่วนการใช้ประโยชน์ที่ดินในปัจจุบันและอนาคต โดยมีกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย 7 กลุ่มหลัก ประกอบด้วย 1. กลุ่มเกษตรกรรมและผลผลิตจากการเกษตร 2. กลุ่มเซรามิกและโลหะขั้นกลางและขั้นปลาย 3. กลุ่มอุตสาหกรรมเบา อาทิ กิจกรรมผลิต ผลิตภัณฑ์สิ่งทอหรือชิ้นส่วน กิจการผลิตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเป็นต้น 4. กลุ่มผลิตภัณฑ์โลหะ เครื่องจักรและอุปกรณ์ขนส่ง 5. กลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า 6. กลุ่มเคมีภัณฑ์ กระดาษและพลาสติก และ 7 กลุ่มบริการสาธารณูปโภค ทั้งนี้เชื่อว่าการขยายพื้นที่ดังกล่าวจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการที่จะมีภาพรวมต่อประเทศ และชุมชนโดยรอบพื้นที่ตั้งโครงการ ทั้งด้านการสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายของรัฐ ที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานและการปล่อยมลพิษ สร้างรายได้และกระจายความเจริญให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เพิ่มการจ้างงานและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับคนในชุมชน โดยมีการเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพต่างๆ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ทำงานในนิคม และชุมชนโดยรอบนิคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อาทิ การก่อตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมกิจกรรมในชุมชน และสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในภูมิภาค และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยได้อีกด้วย นายนำชัยได้กล่าว ในการพัฒนาโครงการในครั้งนี้ อมตะมีความห่วงใยต่อผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อสภาพแวดล้อมและชุมชนเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดทำการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และจัดทำการเผยแพร่ข้อมูล โครงการต่อสาธารณชน โดยบริษัทจะทำการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ พร้อมทั้งการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งเปิดการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาปรับปรุงการพัฒนาโครงการให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน